วันนี้เราเริ่มต้นกันที่กิจกรรมดีๆนะครับมีการแจกหมวกกันน็อกฟรีให้กับพี่น้องประชาชนนะครับกิจกรรมดังกล่าวมีชื่อว่ารณรงค์ขับขี่ปลอดภัยลดอุบัติเหตุครับโดยทางกองบังคับการตำรวจนครบาล 8 ร่วมกับคณะผู้เข้าร่วมหลักสูตรการบริหารการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมภาครัฐร่วมเอกชนรุ่นที่ 11 นะครับทำการแจกหมวกกันน็อกฟรีเพื่อรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยณบริเวณวงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานครครับ เมื่อวานนี้ที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือที่วงเวียนใหญ่พลตำรวจตรีภานพ วรธนัชชากุลผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 ท่านเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยลดอุบัติเหตุสวมหมวกนิรภัยปลอดภัย 100% โดยมีรองผู้บังคับการและผู้กำกับการทุกสน.ในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล 8 เข้าร่วมรวมถึงข้าราชการตำรวจสน.บุปผารามคณะผู้เข้าร่วมหลักสูตรการบริหารการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมภาครัฐร่วมเอกชนหรือบรอ.รุ่นที่ 11 ครับตลอดจนภาคีเครือข่ายและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องซึ่งได้เป็นส่วนหนึ่งในการเข้าร่วมบูรณาการโครงการในครั้งนี้โดยจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ลดอุบัติเหตุจราจรและแจกหมวกกันน็อกเพื่อที่จะรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยลดอุบัติเหตุให้กับผู้สัญจรผ่านไปมาณบริเวณวงเวียนใหญ่นั่นเองครับเนี่ยฮะแจกให้ใครบ้างก็เป็นพี่น้องประชาชนทั่วไปเลยนะครับมีทั้งวินมอเตอร์ไซค์นะคุณรันนะครับแล้วก็อีกหลากหลายอาชีพนะครับโดยพลตำรวจตรีภานพท่านกล่าวนะครับว่าได้นำหมวกนิรภัยที่ได้รับการรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรมอันนี้สำคัญเลยนะครับมาแจกให้กับกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ที่เป็นทั้งเด็กเล็กพี่น้องเยาวชนนะครับรวมถึงสุภาพสตรีใช้ในการสวมใส่และร่วมรณรงค์เสริมสร้างวินัยจราจรในการสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่ใช้รถจักรยานยนต์เพื่อเป็นการลดการสูญเสียเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความสำคัญของการใช้หมวกกันน็อกซึ่งก็จะทำให้ชีวิตของคนไทยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะฮะเมื่อจับแฮนด์รถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ทุกครั้งอย่าลืมสวมหมวกนิรภัยหรือว่าสวมหมวกกันน็อกเอาไว้ด้วยเพื่อความปลอดภัยอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะฮะใส่หมวกกันน็อกกันนะฮะเพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุหรือว่าอันตรายที่เกิดขึ้นซึ่งในส่วนของหมวกกันน็อกเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับอย่างเช่นเป็นหมวกกันน็อกเต็มใบหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบนะครับแบบยกคางแบบเปิดหน้าหมวกวิบากก็มีเช่นเดียวกันและก็รวมไปถึงหมวกกันน็อกกึ่งวิบากนะครับก็ให้เลือกใช้หมวกกันน็อกที่เหมาะสมนะครับกับการใช้ชีวิตของเรานั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ครับ ตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติและกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยฮะปัญหาเรื่องการเกิดอุบัติเหตุการจราจรนะครับบนท้องถนนโดยเฉพาะ อุบัติเหตุที่เกิดจากรถจักรยานยนต์เนี่ยเราก็จะมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ทางกองบังคับการตำรวจนครบาล8นะครับจึงได้จัดโครงการรณรงค์นะฮะขับขี่ปลอดภัยด้วยการสวมหมวกกันน็อกเนี่ยขึ้นมานะครับครั้งนี้ก็เป็นการจัดครั้งที่2นะครับซึ่งการจัดครั้งที่1เนี่ยเราจัดที่สน.สำเร็จนะครับปรากฏว่าหลังจากการจัดกิจกรรมเนี่ยในครั้งนั้นเนี่ย สถิติการเกิดอุบัติเหตุภายในเขตพื้นที่บกน.8นะครับที่เกิดจากรถจักรยานยนต์เนี่ยฮะมีสถิติที่ลดน้อยลงนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นโครงการต่อเนื่องนะครับที่เราจัดครั้งที่2นะครับซึ่งโครงการครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการจัดโดยมีความร่วมมือร่วมกันนะครับระหว่างทางเจ้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ทางคณะที่ปรึกษานะครับของกองบังคับการตำรวจนครบาล8นะครับคณะกตลของสน.บุพารามนะครับแล้วก็มีทางหลักสูตรนะครับการบริหารการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม ร่วมภาครัฐของเอกชนหรือบรอ.นะครับซึ่งตอนนี้เป็นรุ่นที่11นะครับนะฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยฮะเราก็จะมีการแจกหมวกกันน็อกนะครับให้กับประชาชนนะฮะที่เราตรวจพบว่าไม่ได้ขับขี่ถ้าที่ว่าขับขี่แล้วไม่สวมหมวกกันน็อกมาเราก็จะมีการตักเตือนแล้วก็ มอบหมวกกันน็อกให้กับผู้ขับขี่ไปนะครับซึ่ง สิ่งที่เราหวังผลจากครั้งนี้เนี่ยครับก็คือว่าเราต้องการให้ ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ ไม่ใช่เฉพาะในเขตพื้นที่กองบังคับการตำรวจนครบาล8นะครับรวมถึงผู้ขับขี่เนี่ยทั้งประเทศนะครับได้มีความตระหนักนะครับว่าการสวมใส่หมวกกันน็อกเนี่ยฮะจะช่วยลดการบาดเจ็บนะครับช่วยลดการสูญเสียชีวิตนะครับของทั้งตัวเอง ของทั้งผู้ที่นั่งซ้อนท้ายมานะฮะรวมถึงประชาชนนะฮะรอบข้างที่อาจได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการรณรงค์เนี่ยนะครับจะทำให้อุบัติเหตุนะฮะบนท้องถนนที่เกิดจาก รถจักรยานยนต์นะครับลดน้อยลงครับ